กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มาเสนอความสวยงามกับรถใหม่ป้ายแดง Toyota Fortuner Legender นะครับคันนี้นะครับเป็นคันแรกของทางร้านเราและเป็นสีขาวมุก ปกติขาวมุกเนี่ยเราจะไม่เห็นมุกละเอียดขนาดนี้นะฮะสำหรับ Fortuner แต่คันนี้สีมุกนี้ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะครับไม่ค่อยแตกต่างกับทาง Camry เท่าไหร่เลยสำหรับคันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าครับให้ความไว้วางใจนะฮะมาเคลือบแก้วกับเราเป็นคันที่สามของทางบ้านแล้วขอบคุณคุณพ่อพี่วีมากนะฮะคันนี้เคลือบแก้วสเต็ปเมกาเซรามิกโปรเช่นเคยครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารล้อแม็กรวมถึงไฟหน้าไฟหลังด้วยนะครับล้อแม็กขอดูหน่อยฮะคันนี้นะครับเห็นอย่างนี้นะล้อแม็กอย่างนี้ยี่สิบนิ้วนะฮะให้มากับโช้ค ที อาร์ ดี นะครับคันนี้นะครับ ที อาร์ ดี ข้างในสีแดงๆเห็นไหมครับ นี่ครับสมรรถนะที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับภายนอกนะครับหลังคาหลังคาปกติถ้าเป็นตัว Fortuner ที อาร์ ดี ก็จะเป็นสีดำปีอันนี้จะมีเมทัลลิกเล็กน้อยนะฮะออกมากเลยทีเดียวนะเวลาออกแดดจัดๆจะเห็นเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะจะบอกว่าค่อนข้างสวยและทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับรวมถึงหลังคาด้วยเสา A เสา B เสา C เป็นอย่างนี้หมดนะครับส่วนพลาสติก Jet Black ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับในส่วนของนี่ครับท้ายตรงนี้และกระจังหน้าเนี่ยตรงนี้ยังเป็นพลาสติก Jet Black อยู่นะครับไฟท้ายที่เปลี่ยนไปนะฮะรูปทรงเหมือนเดิมแต่ว่าการวางหลอดไม่เหมือนเดิมนะครับเป็นปีกแมงปอมากขึ้นคำว่า Fortuner นะครับเป็นดำสนิททั้งอันนะฮะอย่างเงี้ยครับสวยงามมากเวลาเป็น เคลือบแก้วแล้วแต่ว่าเรื่องของการเกิดริ้วรอยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับโลโก้ Legender เด่นมากเป็นโลโก้นูนขึ้นมาแล้วข้างในมีร่องเป็นสีดำนะครับ Fortuner หายไปนะครับแล้วก็เงี่ยงตรงนี้นะครับทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นจากเดิมนะฮะล้อจะเป็นสิบแปด สิบเก้านี่เป็นยี่สิบแล้วเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีโช้คสีแดงๆนะครับวิ่งไปก็จะเห็นข้างหน้านะครับข้างหลังไม่มีนะฮะนี่ข้างหลังข้างหน้าจะเป็นโช้คสีแดงๆที่ท่านเห็นนี้ครับแหม นี่ฮะอืมเมื่อกี้ให้ดูแล้วเนาะอ่าแล้วล้อขนาดยี่สิบนิ้วไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับถ้าเปลี่ยนคงเปลี่ยนใหญ่กว่านี้หรือเป็นเท่าเดิมนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคันนี้นะครับต้องขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับแล้วก็ ท่านเจ้าของรถด้วยนะครับพ่อพี่บีนะครับให้ความไว้วางใจเรานะครับคันนี้เป็นคันแรกและหวังว่าคันต่อๆไปจะมาอีกเรื่อยๆวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาโดยตลอดวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ